จิตใจชนิดที่อะไรอะไร ก็รู้สึกและก็มองว่าเป็นไปได้นะ anything anything is possible mindset กฎแห่งการสะท้อนกลับ คุณพร้อมหรือยังที่จะประสบความสำเร็จ มันมีอยู่วิธีหนึ่งที่คุณสามารถฝึกได้ทุกวัน จะใช้เวลามากถึงปานกลางถึงมากหน่อย ฝึกก็ได้ นั่นก็คือให้คุณนะ ถ้าคือ best case ก็คือคุณมีคริสตัลนะคริสตัลอาจารย์ที่สวยไหม ไม่รู้คุณจะเห็นหรือเปล่า คุณเห็นสวนอยู่ในนั้นไหม มีมีมี garden นะครับ มี garden อยู่ในคอร์สของอาจารย์เห็นป่ะมี garden อยู่ในนั้นนะครับ มีมอส มีอะไร โอเค ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะมีคริสตัลอยู่ในมือคุณด้วย แล้วคุณหลับตาลง หน้าที่ของคุณก็คือ ถ้าคุณต้องการโชคดี คุณต้องคิดถึงมิสเตอร์ A มิสเตอร์ B คุณหนิงพัฒสอน คุณแสงธรรม คิดถึงใครบางคนที่คุณรู้จัก แล้วคุณก็คิดเรียกชื่อเขานะครับ เช่น คุณหนิงพัฒสอน ผมขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีนะนะนะ I want you to be a lucky person นะ ฉันขอนะ I ask นะ universe ฉันขอจากจักรวาล พูดง่ายๆ ฉันขอให้มิสเตอร์ A ตอนนี้ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ขอให้คุณโชคดีนะ นะ ขอให้คุณหนิงพัฒสอนโชคดี ขอให้คุณวาทีโชคดี ขอให้พี่สุนทรีโชคดี ณ ตอนนี้เลยนะครับ ขอให้คุณดาวฤกษ์แห่งความสุขโชคดี ขอให้คุณแสงธรรมโชคดี ให้คุณนะครับ เล่นเกมนะครับ ที่คุณกำลังจะทำบางสิ่งนะครับ ที่คุณอวยพรอวยชัย แล้วทันใดนั้นเองนะครับ กฎแห่งการสะท้อนกลับก็คือทำให้บุคคลที่อยู่ในสมาธิเช่นนั้นกลายเป็นคนที่โชคดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ถ้าคุณต้องการมีความสุขง่ายมากนะครับ ตอนนี้เลยนะครับกำคริสตัลไว้นะครับ แล้วคุณก็คิดเลยนะครับ ขอให้คุณวาทีนะครับ มีความสุขในตอนนี้ ผมขอให้คุณเพชรรัตน์มีความสุขในตอนนี้ ผมขอให้คุณมาดามปูเป้มีความสุขในตอนนี้ ขอบคุณคุณมาดามปูเป้ครับ ผมขอให้คุณหนิงพัฒสอนมีความสุขในตอนนี้ ทันใดนั้นเองนะครับ กฎในการสะท้อนกลับนะครับ ด้วย vibration ด้วยความคิดความรู้สึกสภาวะจิต และสิ่งที่คุณกระทำออกไป คุณส่งอะไรออกไป คุณส่งอะไรออกไปก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมานั่นเอง อันนี้เรียกว่านะครับ garden นะครับ ควอสนะครับ คุณเห็นสวนอยู่ใน คอร์สของอาจารย์ไหม เพราะฉะนั้น ลองใช้กฎนี้นะครับ โอเค ถ้าคุณอยากจะได้อะไรนะครับ คุณช่วยนะครับ คิดถึงคนชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อโน้นนะครับ ที่คุณรู้จักแล้วคุณก็สมาธิภาวนานะครับ แล้วคุณก็พูดไปเรื่อยๆ ว่าคุณขอให้คนคนนี้ตอนนี้กำลังร่าเริงแจ่มใส ขอให้คนคนนี้กำลังได้รับโอกาสดีๆ คนนั้นได้รับโอกาสดีๆ คนโน้นได้รับโอกาสดีๆ แป๊บเดียว คุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง นี่คือหนึ่งวิธีนะครับที่คุณสามารถใช้กับคริสตัลในมือของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกติแล้วคุณไม่มีคริสตัลคุณนั่งภาวนาเฉยๆคุณขอให้คนนั้นคนนี้มีความสุขคุณก็ได้แล้วนะแต่ถ้าคุณต้องการแบบว่ามีเขาเรียกว่าพลังมีพลังคุณควรจะมีคริสตัลชิ้นหนึ่งที่คุณจะกำไว้ในมือซ้ายของคุณนะครับ หรือคุณอาจจะกำไว้ในมือขวานะครับถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการส่งพลังคริสตัลช่วยส่งไปด้วยด้วยยิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่า คุณจะสามารถประยุกต์มันได้มากแค่ไหนคุณต้องการอะไร นะ คุณต้องการอะไรคุณก็อวยพรให้คนอื่นได้สิ่งนั้น ถ้าเกิดคุณต้องการให้คุณกัลยารัตน์ตอนนี้นะครับมั่งคั่งเงินทองคุณเพชรรัตน์มั่งคั่งเงินทองคุณหนิงมั่งคั่งเงินทองคุณดาดาคุณตาตาคุณวิโรจน์มั่งคั่งเงินทองคุณก็อวยพรเข้าไปเรื่อยๆ ท่านั้นเองนะครับสิ่งนี้ก็จะย้อนกลับมาหาคุณนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณให้ออกไปกลับมาหาคุณ ดีไหม เราอยากให้ตัวเราเองมีความสุขนะครับเราก็อยากให้คนอื่นช่วยอยากให้คนอื่นมีความสุขเยอะๆเชื่อเถอะว่ามันได้ผลนะนี่เป็นกฎที่แน่นอนเลย ถ้าคุณฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้น คุณทราบไหม เมื่อกี้อาจารย์พูดคำว่า communication ใช่ไหมคุณนึกดูว่าเมื่อคุณหลับตาแล้วคุณจินตนาการหรือคุณส่งกระแสจิตไป คุณคิดว่าคุณ communicate ไหมคุณคิดว่าคุณสื่อสารไหม คุณกำลังบอกจักรวาลคุณกำลังส่งกระแสจิตไปนะครับแล้วเป็นกระแสจิตที่ดี เราต้องรู้นะครับว่าการส่งกระแสจิตที่ลบๆนะครับอันตรายมากนะครับมันเหมือนกับว่าเรากำลังต้องการให้คนอื่น ต้องคำสาปของเรานะครับและไม่ควรทำนะครับ จิตใจชนิดที่อะไรอะไร ก็รู้สึกและก็มองว่าเป็นไปได้นะ anything anything is possible mindset คือคุณมีวิธีคิดวิธีรู้สึกนะคุณมองโลกใบนี้คุณมีเรียกว่ามุมมองนะครับ perspective คุณมีมุมมองที่หรือ vision วิสัยทัศน์ที่ว่าอะไรอะไรที่ดีๆก็ล้วนเป็นไปได้สำหรับฉัน ลองลองนึกภาพว่าเราสื่อสารอย่างนั้นเราเชื่ออย่างนั้นให้ได้แล้วเราทำมันจนมันสม่ำเสมอ มันเกิดนะครับแรงเหวี่ยงหรือโมเมนตัมนะครับที่ ไอเดียนี้นะครับมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับเหมือนมีวงล้อที่หมุนแล้วมันหยุดยากมันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้า เราถูกหล่อหลอมขึ้นมาในลักษณะที่ว่าฉันเชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ฉันปรารถนานั้นฉันมีค่าคู่ควรสำหรับสิ่งนั้นฉันคู่ควรฉันดีพอและแน่นอนว่าคนทุกคนควรจะบอกว่าอะไรว่าฉันเนี่ย คู่ควรกับสิ่งดีๆที่โลกนี้มีให้ถูกไหมโลกนี้มีสิ่งดีๆมากมายใช่ไหม ทำไมไม่เป็นของเราล่ะเพราะว่าเราไม่เชื่อไง เราไม่คิดว่าเรามีค่าคู่ควร คุณต้องคุณต้องคิดว่า you are bigger than anything คุณต้องคิดแบบว่าฉันน่ะใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมมือถือเนี่ยระหว่างคุณใครใหญ่กว่ากันมือถือคุณต้องใหญ่กว่ามือถือนึกออกไหม รถเก๋งคันหนึ่งคุณรู้ไหมมันตลกตลกเดี๋ยวนี้อาจารย์ได้ยินคำว่าอะไรนะไม่แน่ใจนะเอ่อดาวหมื่นหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยขำๆอะไรกันนี่ ดาวหมื่นหนึ่ง ขับรถมาแล้วเหรอ คุณนึกดูดิว่าถ้าเราไม่ได้ปิดหัวใจเราไม่ปิดอ่ะ ถ้าหัวใจเราเปิดออกโอเพนเราเปิดออก คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอออะไรดีๆอาจจะเป็นไปได้แล้วด้วยวิธีคิดอย่างนั้นมันจะค่อยๆนะสร้างหนทางขึ้นมา แต่ถ้าเราหัวใจปิดไปแล้วเราเชื่อว่าอะไรๆว่าเป็นไปไม่ได้แล้วเนี่ยคุณบอกเลยนะคุณปิดสวิตช์พอคุณปิดสวิตช์ไฟก็ต้องดับมันต้องมืดคุณก็เลยไปไม่เป็น มันง่ายแค่นี้ โอเค กฎแห่งการสะท้อนกลับคุณแค่ฝึกว่าคุณกำลังจะคิดถึง somebody ใครบางคน แล้วคุณก็ give blessing ให้พรเขาให้ได้สิ่งนั้นคุณอยากให้คนอื่นเป็นยังไงก็แล้วแต่ สิ่งแรกที่ควรทำก็คือขอให้เขาโชคดี ขอให้เขาโชคดีโชคดีมากๆโชคดี มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่โชคดีไปทั้งวัน พอคุณโชคดีนะครับทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับคุณจะไปอยู่ในถูกที่ถูกทางถูกเวลา มันยอดเยี่ยมมากและทันใดนั้นเองคุณก็ดึงดูดผลลัพธ์ดีๆนะครับคุณเข้าใจคำว่า effortless ไหม effortless แปลว่า หมูมากๆซุปเปอร์ง่ายได้ effortless คำว่า effort แปลว่าใส่แรงพยายามใช่ไหม effortless คือไม่ต้องใส่แรงพยายามก็แปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะมันจะแบบว่ากล้วยกล้วยนะครับมันจะ a piece of cake มันจะ โคตรง่ายนะครับ effortless มันจะโคตรง่าย